สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของมณี channel แล้วก็พหัส channel นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ มี เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์มาบอกให้แอดตามตัวเลขของพหัสให้นะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพหัสก็เดินทางมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียที่จังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมคะก็ เป็นแอดมณีนะคะท่านผู้ชมมาหาครอบครัวที่สุรินทร์นะคะก็ มีโอกาสมาถามตัวเลขจากพหัสให้นะคะก็ได้ข่าวมาว่าพหัสก็โชคดีมาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูบริเวณรอบๆบ้านของพหัส channel แล้วก็มณี channel นะคะท่านผู้ชมก็น่าอยู่มากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เล่นของเด็กๆนะคะท่านผู้ชมเตะตะกร้อค่ะ ก็โรงรถก็เพิ่งสร้างเสร็จนะคะท่านผู้ชม ก็สวยงามน่าอยู่มากๆนะคะ เนี่ยนะคะคุณมณีก็นั่งอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะมณีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมณี
เป็นยังไงบ้างคะก็สบายดีค่ะ
สบายดีเนาะโชค
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
จ้า
ค่ะ
โชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมา
ไม่เลยค่ะ
เนาะไม่โชคดีนะ
ได้ตัวเลขมาค่ะแต่ไม่ได้ซื้อ
จ้า
อาตัวเลขพหัสนะคะส่งมาให้อยู่
อ๋อสุ
แต่แอดมินีก็เอาลงคลิปอยู่แต่ตัวเองไม่ได้ซื้อนะคะ
อ๋อเสียดายเนาะ
ค่ะไปเน้นแต่เจ็ดเจ็ดกับท่านผู้ชม <chuckles> หมดเยอะค่ะ <chuckles>
<laughs> หมดกับเจ็ดเจ็ดเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้ข่าวว่าพหัสได้ตัวเลขอีกแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยถามเจ้าของเขา
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังเดินไปบ้านเพื่อนนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันนะคะ แอดได้ข่าวมาว่าพหัสก็เป็นผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะ ก็อยู่กับแอดมณีนะคะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พหัส สวัสดีค่ะมณี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็กำลังต่อคลิปอยู่นะคะท่านผู้ชม
อ๋อมณีต่อคลิปอยู่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ แล้วแอดแอดได้ข่าวมาว่าพี่พหัสได้งวดที่ผ่านมาโชคดีเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ได้แสนกว่าบาทครับได้
ได้แสนกว่าบาท
เลขเลขวิ่งด้วยวันแสนแสนกว่าครับ
อ๋อถูกมากี่งวดแล้วคะ
สี่งวดแล้วครับ
สี่งวดติดใช่ไหมคะ
ครับสี่งวดแล้ว
โอ้โหดวงดีจังเลยเนาะพี่
ตั้งแต่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ค่ะ แล้วได้ตัวเลขมายังไงคะพอจะบอกได้ไหมคะ
ก็ ก็ เลขห้าเจ็ดก็ ไม่ใช่เลขผมนะแต่เป็นเลขของคนอื่นแต่ผมเลข
อ๋อซื้อตามเขา
ใช่ครับผมแต่ห้าเก้าผมถ้าผมเลขผมก็คือห้าเก้าห้าหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์สามงวดแล้ว
อ๋อเพิ่งเข้าสามงวดเนาะเลขของพี่พหัสเนาะ
ครับผมครับ สามงวดแล้วครับ
จ้ะ
ก็งวดนี้ผมก็จะให้เนาะช่องมันลองไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับผมก็
ค่ะ
ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับเพราะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจครับผมแต่ผมก็มั่นใจตัวนี้ผมก็ซื้อตัวนี้ครับครับผม
ค่ะ ก็ไม่มีใครว่าค่ะ
ก็ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องมณีครับผมแล้วก็ช่องพหัสด้วยครับผม
ค่ะ แล้วก็ช่องละอองสาม
ค่ะ
ครับผมครับ
ช่องนะคะก็
ค่ะ ทีมงานด้วยกันกับละอองนะคะประจำอยู่
เทียมทีมงานด้วยกันค่ะใช่
ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
ไปไหนไปด้วยกันเนาะ
ก็จะ
ใช่ค่ะ
ก็ที่สุดเลขเลยครับผมตัวเลขเลยไม่เสียเวลาเนี่ย
อ๋อ
ผมเอาคลิปให้ อันนี้ตั้งแต่แผ่นที่อยู่หลวงปู่สวงแล้วเนี่ยคือเขียนให้มณี channel ครับ
อ๋อ คือเลขสูตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็หกสี่นี่ก็เลขสุดผมหกสี่หกแปดหกศูนย์อันนี้เลขฝันสองห้า
อ๋อ ค่ะ
คิดได้สามตัวเอง
อ๋อ เลขสูตรคือสามสามตัวเนาะสามหางเนาะ
สาม สามหางครับหก
ค่ะ
สี่
หกสี่ค่ะ
หกแปด หกศูนย์ครับผม
หกสี่หกแปดแล้วก็หกศูนย์เนาะ
ใช่ครับ อันนี้เลขความฝัน
ค่ะ เลขความฝันฝันว่ายังไงบ้างเนาะ
ฝันว่าเลขออกสองห้าครับผม
อ๋อ ฝันว่าเลขออกสองห้า
ครับผม
ฝันเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมเลยผม
อ๋อฝันที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่บ้าน
ฝันที่สุรินทร์ค่ะ
อ๋อ ฝันที่สุรินทร์เนาะ
ค่ะ
มาถึงปุ๊บก็ฝันได้ตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ ฝันว่าเลขออกสองห้าตัวนี้
อ๋อฝันว่าเลขออกสองห้าเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูชัดๆนะคะ จากผู้โชคดีนะคะพหัส channel นะคะ ถูกมาสามงวดติดแล้วนะคะ หลายงวดติดแล้วค่ะ แต่ว่าเลขของเจ้าของก็สามงวดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เลขผมก็สามงวดแล้ว
มีหกสี่นะคะ แล้วก็หกแปดแล้วก็หกศูนย์นะคะสำหรับสองห้าก็เป็น
เลขเลขผมเลขความฝันครับผมสองห้าใช่ครับ
ตัวเลขความฝันนะคะ เน้นหนักก็หกสี่ใช่ไหมคะ
หกสี่ครับ
โอ้ค่ะหกสี่งวดที่ผ่านมาแอดก็ซื้อหนักเหมือนกันนะหกสี่
หกสี่
ใช่
แต่แต่
จ้ะ
โดนไหมคะแอด
อันนี้ก็หกสี่
กินเรียบค่ะ
หงายหลังเลยบ่
หกสี่ก็ชอบชอบชอบมากแล้วก็ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
เอ๊ะ ไหนไหน
ชอบหกสี่มากกว่าครับ
อ๋อจ้ะ
หกสี่ก็ประมาณนี้ทำบนล่างเลยดีกว่า มันก็ง่ายกว่าอันนี้ซื้อบนทุกล่างด้วยนะครับ
อ๋อซื้อบนซื้อล่างเลยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็
แต่แล้วแต่เลขวิ่งนี่ก็วิ่งบนวิ่งล่างได้เลยตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อบนล่างเลยหกตัวเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ค่ะ
ตัวเดียว
อ๋อเนี่ยนะคะสำหรับเลขวิ่งก็ให้ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมหกตัวเดียวนะคะ บนล่างค่ะ
ครับ หกตัวเดียวบนล่างเลยง่ายกว่า
จ้า ก็เป็นคนใจดีมากๆเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมมาแบ่งปันโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ซื้อไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
อ๋อตัวไหนคะหกสี่
หกสี่ ค่ะซื้อไว้แล้ว
อ๋อเนี่ยนะคะท่านผู้ชมแอดมณีก็ซื้อหกสี่ไว้แล้วนะคะกี่ใบคะสอง
ค่ะ สองใบค่ะ
สองใบเนาะ
ค่ะ
อ๋อจัดเต็มเลยเนาะแอดเนาะงวดนี้
จัดเต็มค่ะงวดนี้
อืม
ขอให้โดนขอให้ได้เนาะ
เราก็ซื้อไปแล้วหก
ค่ะ
ค่ะ
สี่สี่หก
ซื้อไว้หรือยังคะ
อ๋อ
ซื้อไปแล้วลอตเตอรี่
อ๋อซื้อไว้แล้วเนาะ
เพราะว่า
เห็นแค่สองมันมีมันมีหกสี่สี่หกซื้อไว้แล้ว
ตัวเน้นเนาะ งวดก่อนก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันนะหกสี่
อ่า จ้ะ
เดี๋ยวกลับบ้านก็จะซื้อนี่แหละเน้นตัวนี้แหละกลับบ้านก็จะ
อ๋อเน้นหกสี่เนาะ
ใช่ผมจะซื้อตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะตัวนี้ไม่เยอะตัวนี้ก็ไม่เยอะ
หก จ้ะหกแปดวันนี้แอดไปขอที่กิ่งไม้นำโชค
เนี่ย
ตัวเก่าหก
ใช่
ตัวเก่าป่ะ
แปดเจ็ด
เอา
แล้วก็ไปซื้อหวยอะไรนะอีกีอีกีอะไรนะ
ไม่รู้
ได้ห้าบาท
เหรอ
อ๋อ
ใช่
<chuckles>
หวยที่ทางทางเราแทง
เขาเรียก เขาเขาซื้อในโทรศัพท์มา
อ๋อแทงในเว็บ
จ้า
ใช่ใช่ใช่
อืม
ได้ห้าบาทพอดีขอเสร็จก็แทงเลย
แทงเลยใช่ไหมที่ที่ไหนนะกิ่งกิ่งต้นพอก
ได้สี่ร้อย ที่วัดนี่แหละไปที่วัด
อ๋อ
อืม
จ้ะ
ใช่เข้าเลยขอ
เข้า
เข้าเลย
ปุ๊บได้เลยนะ
เข้า
ได้ได้ได้เลขตัวอะไรนะ
ได้ ก็เลขสามตัวหกแปดเจ็ดแล้วก็ตัดหน้าตัด
หกแปดเจ็ด
อืม
หลัง
ครับ
เอาได้ห้าบาท
ก็เลย ได้ห้าบาท
นี่ก็ลองดู
นี่นะคะท่านผู้ชมก็
ใช่แต่ว่าผมนะว่าผมทำตั้งนานแล้วว่าชอบหกสีแต่ให้แม่ไปแล้วผมทำให้แม่วันที่สาม
คะ อ๋อ จ้ะ
วันที่วันที่สามกดเดินทางมาทำแม่ให้ตอนนั้นให้แม่ไปสองเจ็ดด้วยสองเจ็ดสองศูนย์แล้วก็ตัวหนึ่งตัวไหนมันมีมันมีสามสี่ตัวมันมีสองเจ็ดสองศูนย์ไม่ใช่ไม่ใช่ทำหกสีแหละครั้งแรกให้แม่ไปหก
หกศูนย์ป่ะ
อ๋อ
สีแล้วก็สองเจ็ดสองศูนย์แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งสองสี่ทีนี้ผมก็มาทำแบบที่ว่าเรารีบๆทำไงไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะ
ก็เลย
แล้วเราก็มาทำใหม่คิดใหม่ว่าเราก็มาดูคำนวณทุกอย่างใส่กันทุกอย่าง
จ้ะ
แล้วก็ได้เป็นตัวนี้
มี มี เอฟ ซี เม้นมานะคะว่า
ใช่ใช่ใช่
ตัวเลขที่ให้กับเจ๊แดงกับมณีอ่ะคือไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะว่า
ก็คือให้ประหัต
ค่ะ
ถ้าดูช่องผมจะรู้จัก
อธิบายนะคะ
ก็ให้อธิบายเนาะ
ว่าผมพูดยังไงนะเพราะว่าผมให้แม่ไปตั้งแต่วันที่สามรีบทำรีบให้แม่ไป
ค่ะ
แต่หกสี่เหมือนเดิมหกสี่เหมือนเดิม
ก็ยังเน้นหกสี่เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับผม
จ้ะ
หกสี่เหมือนเดิมแต่ตัวอื่นก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับมีแค่นี้แหละ
ตัวเลขจะเปลี่ยนไหมคะ
อ๋อ
ตามนี้เลยซื้อกลับเอาครับผมหกศูนย์ศูนย์หกสองห้าห้าสอง
อันนี้ก็เข้าเลขสูตรเหมือนกันนะ
หกแปด หกแปดแปด
เหรอ
หกศูนย์ศูนย์หก
หกแปดแปดหกนี่แหละครับ
ใช่เข้าเลขสูตร
ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แล้ววิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งหกตัวเดียวเลยเพราะว่างวดที่แล้วผมผมวิ่งสี่
วิ่งหกเนาะ วิ่งสี่ตัวเดียว
งวดที่แล้วงวดที่แล้ววิ่งสี่ตัวเดียวบนล่างก็เข้าบนงวดที่แล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะก็พหัสก็ให้วิ่งหกตัวเดียวนะคะบนล่างค่ะท่านผู้ชมคะก็จัดได้เลยนะคะเพราะว่าพหัสก็แม่นมากๆนะคะถูกมาหลายงวดติดแล้วนะคะ
ไม่หวงตัวเลขเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะไม่หวงอยากแบ่งปันโชคลาภให้กับเอฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็นั่นแหละ
ซี ทุกท่านนะคะ
ก็แบ่งปันอะเนาะเราไม่รู้ว่าออกหรือไม่ออก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูได้
ใช่ใช่
แนวทาง
เลยนะคะ
ว่า
ตัวเลขไม่เยอะเนาะตัวเลขไม่ค่อยเยอะค่ะท่านผู้ชม
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
ซื้อทุกตัวค่ะ ก็จะโชคดีนะคะ
ก็มีแค่นี้ไม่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 ต้องซื้ออีกหลายตัวแค่นี้พอละผมซื้อตัวนี้แหละ
แอดก็จะตามเหมือนกันค่ะ อ๋อค่ะ
รอบที่แล้วผมก็ซื้อนะรอบที่แล้วรอบที่แล้วผมซื้อแค่ สี่ห้าตัวเองเลขห้าตัว
อ๋อเสียดายเนาะงวดที่แล้วไม่ได้ตามเนาะ
รอบที่แล้วผมซื้อแค่เจ็ดเจ็ด สี่สี่
ค่ะ
แล้วก็สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่สองแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ให้
มณีก็
ไม่ได้เล่น
กลับไปกลับ
ซื้อ
เยอะเนาะ
ให้กลับไปกลับมาเอา
มณีก็ซื้อ
จ้ะ
ซื้อแต่ เจ็ดเจ็ด
เนาะ
นอกนั้นไม่ซื้อเลย
ชุดห้าใบเลยเนาะวันนั้น
ใช่ๆจัดเต็ม
จัดที่วัด
หงายหลังเลยค่ะ ท่านผู้ชม
<laughs> พลาด
เสียดายถ้ามันออกถ้ามันออกศูนย์สี่สี่นะถ้าออกศูนย์สี่สี่ใช่ไหมมันออกเมื่อกี้สี่ศูนย์สี่ใช่ไหมถ้ามันออกศูนย์สี่ถ้ามันออกศูนย์สี่สี่เนี่ยโอ้ได้หลายแสน
ค่ะ สี่ โอ้
จริงๆถ้าถ้าออกสี่สี่นะ
จัดสี่สี่เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่สี่สี่กับเจ็ดเจ็ดสองตัวชอบเรียกเบิ้ลงวดที่แล้วนี่
อ๋อจ้ะ แต่ว่าศูนย์อยู่ตรงกลางเนาะ
ครับ
ก็เลยแยกกัน
ศูนย์จุดตรงกลางพอดี
ใช่
<laughs> เลขสี่แยกกัน
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมให้มาแล้วกันก็นี่แหละก็เป็นแนวทางทุกคนที่ดูคลิปละอองนะครับผม
ค่ะใช่เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะตัวเลขไม่เยอะนะคะ ก็ ชอบก็ซื้อไว้ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเข้าทุกงวดนะคะแอดก็มาตามให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทาง ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องละออง channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ก็เลย มาตามตัวเลขให้นะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณพระหันมากๆนะคะที่แบ่งปันนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ